เก็บตัวนางงาม
ไอ้คนมาที่หลังเพื่อนกลับก่อน
แดงไปไหนแล้วเนี่ย
เห็นป่ะ
ค่ะ
พอชุดมาที่หลังเพื่อนกลับก่อน
อ้าว <laughs> ชุดนี้ติดลมครับ ติดลมอยู่ ติดลม
ไม่เมื่อวานก็มาเขาบอกกลับนู่นบาย ผมก็เลยไล่ไปจอดนู่นจะมีมนต์ดบ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปขอพรแก
ครับ
เพื่อจะมีโชคมีลาภ
เขาอยู่ข้างหลังเรา
อ๋อมาเป็นแถว
ก็เห็นป้ายเกสรมันบอกให้ตรงมาทางนี้
ใช่ใช่
แล้วพี่จิตรบอกมันอยู่ตั้งแต่ตรงนู้นแล้วผมยังว่าผมวิ่งไม่เห็นเจอเกสรมันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอ
จะไปเชื่อพี่จิตมาก
ตรงนี้แหละ เมื่อกี้ตรงตอนขามาแล้วไม่ผ่าน
ใช่ตั้งแต่ขามาวิ่งมาตลอดแล้วผ่านร้านอื่นมันไม่ได้มีเกสร
ไม่ผ่าน เห็นแต่ป้าย
ทำไมร้านนี้มันดังเหรอว่า
มันราคามันไม่แพง